สวัสดีค่ะกลัดนะคะ คลิปนี้เนี่ยเรามาเจาะประเด็นตรงที่ว่า หลายครั้งที่ค่าใช้จ่ายของบริษัทเนี่ยแล้วกรรมการเนี่ยรูดบัตรเครดิตไปให้ก่อน ถ้าเป็นกรณีแบบนี้จะจัดการอย่างไรเคลียร์กันเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งขวัญขอแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ประเภทก็แล้วกันนะคะ ตั้งแต่แบบดีมากเลยนะคะ ระดับแบบเกียรตินิยมเลยแบบดีมากๆแบบนี้ จนแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบที่โอ้โหต้องนั่งภาวนาขอให้สรรพากรไม่ได้มานั่งดูหรือฟื้นอะไรอ่ะอยากฟังแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะ แบบที่ 1 มันคือว่าพอเกิดเหตุการณ์ 1 เหตุการณ์ มีการจ่ายโดยบัตรเครดิตกรรมการ 1 ครั้ง แล้วกรรมการเนี่ยไปซื้อของมารูดบัตรเครดิตฟึ่ง แล้วก็ถือใบเสร็จมาใบเสร็จใบกำกับถูกต้องแล้วนะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ ตามร้านหรือองค์กรใหญ่ๆ เวลาเราใช้บัตรเครดิตเนี่ย เช่นไปแมคโครแล้วก็รูดบัตรเครดิตเอามาขายที่หน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะ ด้านท้ายบิลเนี่ยก็จะบอกว่าชำระโดยบัตรเครดิตเลขท้ายเท่านี้ ซึ่งมันจะมีรหัสนะคะ หรือว่ามีเขาเรียกกันว่า record อยู่แล้วว่ามีการชำระผ่านบัตรเครดิตโดยส่วนใหญ่นะคะ รูดมาเสร็จฟึบได้ใบเสร็จใบกำกับเอาไปให้ทางบัญชีทางการเงินของบริษัทตัวเองนี่แหละ ตั้งเบิกมาจะจ่ายเป็นเช็ค หรือจะจ่ายเป็นเงิน หรือจะโอนผ่านแอปพลิเคชันโอนผ่านอินเทอร์เน็ตโอนมาเคลียร์ครั้งต่อครั้ง โดยส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ก็จะเป็นกิจการที่เจ้าของเนี่ยไปซื้อแล้วเลือกเสร็จปุ๊บจ่ายชำระหน้างานไม่มีการให้เครดิต แต่เจ้าของใช้วิธีการรูดบัตรเครดิตอย่างน้อยมันอีก 30 วันก็จะต้องเสียตังค์นะคะรูดไปก่อนก็มีเหมือนกันแบบนี้ แบบที่2นะคะก็คือเป็นเหตุการณ์ที่บิลต่อบิลไม่ได้ใหญ่กระยุ้มกระยิ้มกระยุ้มกระยิ้มแต่บ่อยมากในแต่ละเดือนเช่น เมื่อสักครู่กวาดนะคะ ให้น้องไปซื้อมือถือเครื่องใหม่นะคะสมมุติว่าบัตรเครดิตฝากไปรูดด้วย ซื้อมือถือชื่อบริษัทนะคะ กรรมการใช้ได้ไม่เป็นอะไร จ่ายค่าโรงแรมค่าห้องสัมมนารูดบัตรเครดิตตั้งใจเก็บแต้มมากนะคะ จ่ายภาษีรูดบัตรเครดิตแม้จะไม่ได้แต้มแต่ก็ดึงเงินออกไปได้อีกหลายวันนึกออกไหมคะ หลายอย่างมากเลย แต่ละเดือนเนี่ยนะคะ ในรายการเนี่ยในหนึ่งเดือนจะมีหลายรายการเล็กบ้างใหญ่บ้างเยอะแยะหยุ่มหยิมเคลียร์กันแต่ละครั้งก็ลำบาก แม้กระทั่ง Facebook รูดบัตรเครดิตกวาดไปก่อนแล้วเดือนหนึ่งมารวมฟึบแล้วก็เบิกทีหนึ่งสิ่งที่คุณได้ยินก็คือว่าประเภทที่ 2 คือเดือนละครั้ง ทำได้ค่ะนึกออกไหมคะในแฟ้มเล่มหนานะคะในแฟ้มคัมภีร์ธุรกิจเล่มหนาเนี่ยมันจะมีอยู่บทหนึ่งนะคะ หัวข้อหนึ่งที่บอกว่าเป็นการเบิกคืนเงิน จ่ายล่วงหน้าผ่านบัตรเครดิตกรรมการนะคะ อยู่บท2นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีการบอกเลยค่ะว่าจะมีใบสรุปมาว่ารายการนี้นะคะ กรรมการออกไปก่อนออกไปก่อนเป็นบรรทัดเลยนึกออกไหมคะ เสร็จแล้วก็มีการ refer เลข PV Payment Voucher PC ก็คือตัว Petty Cash Voucher นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยกว่าจะมีตัวอย่างให้แปลว่าสรุปมา ซึ่งในใบสรุปแบบไม่ต้องมีอะไรประกอบก็ได้ หรือจะมีทั้งหมดในบิลประกอบก็ได้ แต่เบิกมาเดือนละครั้งตามจำนวนที่ออกไปล่วงหน้าเข้าใจนะคะ แบบที่3นะคะนั่นก็คือเป็นแบบที่ว่า รูดไปก่อนได้ใบเสร็จชื่อบริษัทก็ไปให้บริษัทรูดเอาไปให้บริษัทรูดเอาไปให้บริษัทไม่มีการตัดคืนกันตามจำนวนแต่ตัดเกินจำนวนเช่นเดือนนี้รู้แล้วว่ารูดจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้บริษัทไปประมาณ 4-5 แสนเนี่ยต้องไปถอนคืนแล้วแต่เวลาถอนคืนมาเนี่ยเผื่อตัวเองใช้ด้วยล้านหนึ่ง รูดไป 4-5 แสนแต่ถอนเนี่ยก็ตีเช็คไปก็โอนเงินออกจากบัญชีบริษัทจะด้วยวิธีอะไรก็ได้เราเจ้าของมีอำนาจนี่โอนมาล้านหนึ่งสรุปทางบัญชีนะคะสำนักงานบัญชีที่รับเคสแบบนี้นะคะเขาต้องนั่งชนยอดกันเช่นโอนเงินล้านหนึ่งอะไรอ๋อเจ้าของดึงออกไป ทางสำนักงานบัญชีเองก็ต้องมานั่งหยิบก้อนนี้ขึ้นมาตั้งแล้วมาดูว่าอะไรที่เจ้าของจ่ายด้วยบัตรเครดิตไปบ้างก็ไปตั้งเป็นเจ้าหนี้กรรมการตัดกันนะคะลูกหนี้กรรมการตัดกันไปตัดกันมาสรุป แบบที่3นะคะเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้เกิดเวลาเจ้าของจ่ายไปก่อนผ่านบัตรเครดิตได้ใบเสร็จมาทางบัญชีบันทึกค่าใช้จ่ายและตั้งเป็นเจ้าหนี้กรรมการไว้นะคะหรือเงินยืมกรรมการแล้วแต่ทางสำนักงานบัญชีจะใช้แต่พอเมื่อไหร่ก็ตาม เจ้าของถอนเงินออกจากบริษัทออกไปแบบถอนเกินนะคะก็จะถือว่าเป็นการชดเชยตัวเจ้าหนี้กรรมการให้หมดและที่เกินตั้งเป็นลูกหนี้กรรมการให้คุณฟังไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอคุณฟังไปเรื่อยๆคุณเริ่มชินกับคำศัพท์กับคำว่าลูกหนี้เจ้าหนี้กรรมการรายการบวกกับรายจ่ายต้องห้ามทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินระบบบัญชีภาษีของธุรกิจมากขึ้นนั่นเองเกิน3นาทีอีกแล้วไม่ว่ากันนะคะฝากเป็นความรู้ไว้ค่ะวันนี้